เหตุการณ์ที่เมื่อวานนี้เราติดตามก็คือ เออ <coughs> เขาเรียกอะไรนะฆ่าคนงาน
อืม
แล้วก็ขุดบ่อแล้วก็เตรียมจะฝังแต่ปรากฏว่าไปจับได้ซะก่อนย้อนภาพกลับไปเหตุการณ์สักนิดหนึ่งเนี่ยนะครับเพราะจากก่อนหน้านี้ก็คือหมู่บ้านหนองสออยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาไปพบว่าคนที่เสียชีวิตใช่ไหมครับเมย์
ค่ะ ค่ะ
ชื่อว่านายสุภชัยเป็นชาวกาฬสินธุ์ถูกฟันเข้าที่หัวแล้วก็ปรากฏว่าตอนที่ไปเจอเนี่ยเห็นบอกว่าขอภาพเดียวก่อนก็ได้ฮะภาพเดียวที่เกิดเหตุนี่ฮะมันจะมีกับมันจะมีก็คือเป็นการขุดหลุมเอาไว้เจ้าตัวเนี่ยมีปัญหากับนายจ้างใช่ไหมครับเมย์
ค่ะ ค่ะ
และสุดท้ายนายจ้างก็เลยตัดสินใจทำร้ายหรือเปล่าเมย์
ใช่ค่ะก็คือนายจ้างเนี่ยนะคะบอกว่าได้มีการเอามีดฟันจนกระทั่งผู้ตายคือคุณสุประชัยเสียชีวิตแล้วลากศพมาทิ้งที่บ่อเนี่ยค่ะแต่ก็ยังไม่ได้สามารถที่จะอำพรางศพได้ดีเจ้าหน้าที่เข้ามาจับกุมก่อน
คือเมื่อวาน <coughs> ขออภัยเมื่อวานนี้คือกะจะฝังถูกไหมฮะแต่ปรากฏว่ามีการเจอซะก่อน
ค่ะ
ผมไม่แน่ใจมีลักษณะอะไรไหมเอาเพจขึ้นมาหน่อยดิ วันนี้เนี่ยชาวบ้านพาทีมข่าวมาดูตรงบ่อนี้เม
ค่ะ
เพื่อให้ดูว่าทางด้านของนายจ้างเนี่ยที่กำลังจะเตรียมฝังใช่ไหม
คือนายสาคร
ก็คือนายสาครคนก่อเหตุเนี่ย โดยเบื้องต้นเนี่ยหลังจากที่ตำรวจจับกุมตัวนายสาครได้เนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะเขาก็ยอมรับใช่ไหมครับเมว่าเขามีปัญหากับลูกจ้างทีมข่าวเดินทางไปดูยังจุดที่เกิดเหตุวันนี้มีชาวบ้านเนี่ยมารอดูการทำแผนประกอบคำรับสารภาพจำนวนมากสุดท้ายตำรวจเลยยกเลิกเนี่ยนะฮะการทำแผนแต่เห็นบอกว่าเราได้ไปเจอกับทางด้านของชมัยพรใช่ไหมครับเม
ค่ะ
ชมัยพรเนี่ยเป็นเมียของในเมียคนก่อเหตุนั่นแหละ แล้วชมัยพรเองก็เล่าให้ฟังว่าสามีปกติเนี่ยไม่เคยกินเหล้ากินแต่กาแฟไม่เคยสุงสิงกับใคร แต่ประเด็นก็คือตอนที่เกิดเรื่องเนี่ยที่ไปลงมือสังหารเนี่ยมันปมคืออะไรนะครับเมย์
คือตอนแรกเนี่ยนายสาครบอกว่าผู้ตายเมาแล้วมาทวงค่าจ้างพอให้เงินไปก็ยังด่าบุพการีเขาอีกแล้วเข้ามาทำร้ายร่างกายเขาสาครก็เลยป้องกันตัวได้เอามีดฟันจนตายแล้วก็ลากศพมาทิ้งบ่อ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยทางด้านของคนอื่นเนี่ยที่เป็นชาวบ้านเนี่ยก็จะบอกว่านายจ้างกับคนตายเนี่ยเขาน่าจะทะเลาะกันในวงเล่าหรือเปล่าเนี่ยนะคะแต่ว่าภรรยาของผู้ก่อเหตุก็คือนายสาครเนี่ยบอกว่าสามีเป็นคนดีไม่เคยกินเหล้ากินแต่กาแฟกับน้ำไม่สุงสิงกับใครทำแต่งาน
อืม นี่
จนมีเงินสร้างบ้านสร้างตัว
และประเด็นก็คือโดนลูกน้องด่าแม่ก็เลยฆ่าทิ้งแล้วกะจะมาฝังแต่สุดท้ายโดนจับซะก่อนเพราะตัวเองก็เมานะฮะเลยไปไหนต่อไม่ได้มีเสียงเมียคนก่อเหตุด้วยชมัยพรลองฟังดูหน่อยฮะ
อืม ค่ะ
กับปกติดีจ้ะเพราะว่าเราบ่เคยกินเหล้ากินอันนี้แม่จ้ะเราก็กินแต่กาแฟกับน้ำแล้วก็บ่เป็นสังคมน้ำไผเราบ่เข้าไผ แล้วก็เฮ็ดเวียกของเราไปนี่แหละจ้ะธุรกิจคันบ่เฮ็ดตัวนี้หนูก็บ่มีเงินเฮ็ดเฮียน จ้ะหนูก็ทำหน้าที่ของหนูไปปกติจ้ะหนูก็ขายหมากขายผู้
มื้อวานเขาอยู่ในเหตุการณ์บ่มื้อวาน
บ่จ้ะเพราะว่าหมากผู้มาแต่หกโมงเช้าหนูไปขายแต่หกโมงเช้าบ่ายสามหนูยังเข้ามา
เฮ็ดจั่งใดแฟนถูกจับเราเฮ็ดจั่งใดทีนี้
เฮ็ดจังไหนกะ เฮ็ดจังไหนกะโตไผโตมันเนาะ
แล้ววันนี้ตอนนี้เปิดภาพเต็มจอเลยครับเราเดินทางไปที่บ่อดังกล่าวเนี่ยนะฮะที่ตอนแรกสงสัยว่าน่าจะเป็นบ่อบ่อดินใช่ไหมเราพบว่ายังมีคราบเลือดอยู่และพบว่าวันนี้มีคนเดินเข้ามาเปิดน้ำใส่บ่อแสดงว่าจริงมันไม่ได้กะจะฝังมันกะจะทำเป็นบ่อน้ำทางการเกษตรแต่บังเอิญว่าทางด้านผู้ต้องหาคือนายสาครใช่ไหมฆ่าลูกน้องไปก่อนก็เลยเอาศพเนี่ยมาทิ้งเอาไว้ตรงนี้คุณอารยาเองเนี่ยเป็นเพื่อนบ้านของนายสาครเล่าให้ฟังบอกว่าเอาจริงเนี่ยนะฮะถ้าไม่เมาเนี่ยเป็นคนดีแต่ถ้าเมาเมื่อไหร่เนี่ยโมโหร้ายใช่ไหมครับเมย์
ค่ะ อืม
นอกจากนี้ยังมีชาวบ้านอีกหลายคนเคยถูกนายสาครหาเรื่องโดยทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าสักวันนายสาครจะต้องฆ่าคนในชุมชนแน่ๆแสดงว่าไอ้นี่โหดพอสมควรถ้าเมาและสุดท้ายก็เกิดเรื่องขึ้นจริงๆฟังเสียงอารยาหน่อยฮะ
ไม่เมาแกก็นิสัยดีค่ะแต่แกเมาเหล้าไหนแกจะนิสัยดุร้ายนิสัยแกแกจะชอบแกก็ไม่ได้ไปหาเรื่องใครหรอกแต่แกก็พ่อชอบพูดกวนวันนั้นเรียกพ่อพ่อจะมาทำงานด้วยแล้วทีนี้แกก็บ่นว่าอะไรแกก็สั่งสอนพ่อก็เลยเรียกพ่อว่าพ่อแล้วก็เลยแล้วแกก็มันก็เลยด่าด่าด่าแล้วก็ทะเลาะกันแล้วก็ถือมีดหนูก็ล้างจานอยู่ตรงนั้นก็ถือมีดไปแล้วก็แฟนหนูก็เลยออกมามันก็เดินกลับบ้านมาพอดีแล้ววันนั้นก็แจ้งตำรวจมาจับนี่รอบล่าสุดนะที่เพิ่งจะกินเหล้ารอบนี้จะเอามีดแทงเขาก็มีแล้วทีนี้ก็
แสดงว่าไอ้นี่โหดจริงเพราะก่อนหน้านี้จะไล่แทงชาวบ้านมาแล้วนะฮะ
อืม ค่ะ